สวัสดีจ้า พามาเบิ่งปลาอีกแล้วนี่ปลาปลานวลจันทร์นะ ผู้ใดอยากได้ ปลานวลจันทร์นะคะ นี่สิเป็นเส้นจังสิ เห็นบ่ เอาไปทอดพี่น้อง แซ่บ แซ่บคือกันนี่ค่ะ เป็นปลานวลจันทร์ค่ะพี่น้องค่ะ ปลานวลจันทร์ เป็นเส้นๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยากได้พี่น้องก็สั่งได้จ้า มีแต่เนื้อ เป็นเส้นๆนะคะ ส่วนนี้ก็สิเป็นปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวกับปลาเสียม ปลาเสียมแดดดีๆพี่น้องนี่ สนใจสั่งได้จ้าปลาขาวปลาขาวนะคะ ปลาขาวปลาเสียม ปลาขาว พี่น้องสนใจพี่น้องก็แอดไลน์สั่งเข้ามาได้เด้อจ้าเด้อปลาขาวนี่ กำลังแห้ง อันนี้ปลาเสียมอันนี้สิเป็นรุ่นน้อย อันนี้สิเป็นรุ่นน้อยแต่ก็ราคาเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันมาราคาเดียวกันจ้านี่ ปลาเส้นผู้ใดอยากได้สั่งได้ค่ะ วันนี้พามาขายปลาพามาดูปลาเหมือนเดิม สั่งได้นะคะอันนี้จะเป็นตัวเล็กหน่อยผู้ใดมากินตัวน้อยๆกันนี่ กินปลาจะได้ฉลาดเพิ่นว่าซอยแม่ค้าซื้อแน่เด้อจ้าแม่ค้า ใจดีอยู่ดอกจ้านี่ปลาขาว ปลาขาวปลาขาว งามคือหยังนี่พี่น้อง นี่อันนี้ตัวพอดีค่ะอันนี้ก็ที่ใหญ่ขึ้นมาแน่จักหน่อยแต่ว่าก็ราคาเดียวกันเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นส่งท่อกันเนาะจ้ะ ปลาเสียม เห็นปะ ตัวสวยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ สั่งได้จ้า พี่น้องอยากได้ปลาหยังก็สั่งได้นี่ ปลาของเรามีทุกปลาเลยเดี๋ยว ไปเบิ่งปลาคอ อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อน ปลาคอ ตัวใหญ่ๆ ปลาช่อนค่ะ สั่งได้เด้อจ้ะมีแต่ตัวพอดีตัวงามๆพี่น้องเลยสั่งได้จ้า ตัวสวยๆตัวพอดีนะคะตัวไม่ใหญ่ตัวไม่เล็กจ้า นี่ค่ะ สั่งได้ค่ะ อันนี้มีแต่กระด้งปลาเด้นี่ค่ะ นี่ กระด้งปลา อันนี้เก็บเข้ามาแล้ว พี่น้องก็สั่งได้เด้อจ้าเด้อ เก็บเข้ามาแล้วก็เฮาก็พร้อมที่ที่สิเก็บ ไปขาย พี่น้องอยากได้ปลาหยังก็สั่งเข้ามา สอบถามราคาเข้ามาก็ได้จ้า นี่จ้ะ ปลาช่อน มีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องนี่ บ่น้อยบ่ใหญ่นี่ บ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีกินแซ่บ สั่งเข้ามาได้เบิ่ง อันนี้ นี่ นี่สิเป็น นี่ที่มันแห้งแล้ว ปลา ปลานวลจันทร์ เนื้อปลานวลจันทร์ อันนี้ก็กางมุ้งให้ปลา ปลาสลิด กางมุ้งให้ปลาสลิด มีแต่ปลานะคะ นี่เป็นกระด้งปลา พี่น้องกะสนใจกะแอดไลน์เข้ามา N E N E สองสี่สอง สองสี่สองหกหนึ่งเก้า ด้วยจ้ะนี่แห้งเดี๋ยวมันก็สิเป็นจั่งซี้นะคะ พี่น้องเพียก็สิแพ็คไปให้ ถ้าสมมุติพี่น้องสั่ง พี่น้องก็ไปทอดนี่ อันนี้สิเป็นส่วนท้องมันเด้อนี่พี่น้องเด้อ สิมันแซ่บนี่จ้ะ นี่ ส่วนท้องมันนี่มันแซ่บ เอาไปทอด มันก็สิมีเทิงเนื้อเทิงมันละผสมกันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเอาแต่ส่วนมันมันก็ เฮาก็เลือก เลือกบ่ได้แล้ว มันก็ผสมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นปลาช่อน ปลาช่อนก็มีแต่ปลาสวยๆนะคะ มีแต่ตัวสวยๆ สั่งได้เลยจ้า พี่น้องจ๋า อุดซอยอุดหนุนแม่ค้าแหน่เด้อ สินค้าของแม่ค้าก็มีหลายอย่างอยู่จ้า อยากได้สินค้าตัวใดก็สอบถามกันเข้ามาได้ มีเนื้อ มีหมู มีไส้กรอก มีปลาร้าสับ มีปลาส้มหมู่นั่นล่ะพี่น้อง ขายเบิดซุอย่าง ซอยซื้อแหน่เด้อจ้าเด้อ นี่ ปลา นี่ปลาเสียม ปลาเสียมงามๆ ใส่ขี้ออกทุโตเด้อพี่น้อง ตากแห้งๆนี่พี่น้องบ่ต้องห่วงเลย แห้งดี แห้งดีคักนี่หัว แห้งดีพี่น้อง พี่น้องอยากได้ก็สั่งได้จ้า ปลาเสียมกระด้งปลา มีแต่กระด้งปลา ขายปลาก็ต้องมีปลา ขายหมูก็ต้องมีหมู ขายเนื้อก็ต้องมีเนื้อ ปลาเสียมตัวสวยๆ ทอดกินกรอบๆ ทอดกรอบๆพี่น้อง กรอบๆเด้อบ่แม่นไหม อันนี้ก็สิโตใหญ่โพดนี่ นี่ มันแห้งช้านี่โตใหญ่ มันแห้ง อันนี้ยังบ่แห้งเลยนี่ มันแห้งช้า นี่ก็จะเป็นปลาขาวกระด้งกระด้งข้างล่างนี่ปลาขาว ปลาขาว สนใจสั่งได้ค่ะ ปลาขาวมันสิมีสองแบบเด้พี่น้องนี่ มันสิมีปลาขาวเก๋กับปลาขาวสอย แต่ว่าแซ่บคือกัน อร่อยเหมือนกันค่ะ สั่งได้นะคะ เพราะปลานั้นหายาก สั่งได้สั่งได้ อยากได้สินค้าอันใดสั่งได้ค่ะ อันนี้สิเป็นปลาเสียมโตใหญ่ <laughs> โตบักอย่างใหญ่เลยอันนี้ ใหญ่ก็ใหญ่โพดพี่น้อง นี่ข่อยอยากเสนอสินค้าใหม่ข่อย สั่งได้เด้อค่ะ สั่งได้สั่งได้สั่งได้โอ้ยเฮียข่อยออก มีปลาขาว ปลาขาวนี่แห้งดีคัก แห้งดีคักพี่น้องจ๋า แห้งดีแห้งดี ดงนี่ยังบ่แห้ง ดงนี่ยังบ่แห้ง ดงนี่ก็เพิ่งสิลงตาก ยังบ่แห้ง สนใจสินค้าตัวไหนสั่งได้เลยค่ะ ศูนย์เก้าสองแปดสามแปดสามหนึ่งแปดห้า เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ซอยแม่ค้าซื้อแน่เด้อ บ่ว่าสิเป็นเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ไส้กรอก แหนม ปลาร้าสับ ปลาส้มเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สั่งซอยแม่ค้าแน่จ้า ซอยแม่ค้าซื้อแน่ แม่ค้าหาเงินซื้อนมให้ลูกจ้า ซื้อซอยแน่เด้อพี่น้องเด้อ ปลางามๆจ้า ซื้อให้พ่อให้แม่ทั้งบ้านก็ได้จ้า ซื้อไปไว้ทอดกินกับข้าวก็ได้เนาะจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อ มาซื้อปลานำกันจ้า อยากได้ปลาตัวใดกะ สั่งได้ อยากได้ปลา ปลาอันใด บ่ว่าจะเป็นปลาเสียม ปลาขาว ปลาค่อ ปลาดุก เนาะจ้า พี่น้องก็สั่งเข้ามาได้เนาะ นี่ปลาเราสวยๆทั้งนั้นเลย สวยเหมือนคนขายเลย พ่วนล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า ซอยแม่อุดหนุนแม่ค้าในเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า